เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปเปลี่ยนอาชีพ Rebellion กันนะครับผมหลังจากหลายๆคนเนี่ยรอกันมานานนานนะผมในที่สุดก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับเงื่อนไขของการเป็น Rebellion นะครับผมนั่นก็คือเราต้องเป็น gunslinger level เก้าสิบเก้า job เจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็อัพ skill point ให้หมดก่อนนะครับผมมันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับผมส่วนขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับผมเพราะมันไม่ได้ต้องใช้ของไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมเดินคุยนะครับในการเริ่ม quest นะครับผมให้ไปเริ่มกันที่มอลล็อกนะครับผมก็ teleport ไปมอลล็อกเลย พอมาถึงมอลล็อกนะครับผมเดินลงไปข้างล่างนะฮะพอมาถึงด้านล่างนะผมเดินออกไปด้านขวานิดนึงนะครับผมตรงใกล้เลยบ่อน้ำไปอ่ะนะครับเดินมาด้านขวาด้านนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขวาอีกนิดนึงนะฮะ อ่านี่จะเจอกับนี่ครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมใส่ผ้าคลุมตัวนี้นะครับผมนี่ครับคุยกับเขานะครับผมก็แนะนำว่าให้คนเดินออกไปห่างๆหน่อยนะครับแล้วก็เรียกว่านี่มันเรื่องอะไรกันนะครับเหมือนจริงๆปุ๊บแล้วก็เรียกว่าหนีไปก่อนดีกว่านะฮะปุ๊บเขาจะพาเรา warp นะฮะพอถึงตรงนี้นะครับให้เดินทางไปเมืองอินบรอดนะฮะ เมืองอินบรอดเนี่ยวิธีการเดินทางไปเนี่ยก็คือให้ไปนั่งเรือเหาะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมนั่งเรือเหาะไปนะครับก็มาที่อิสลูดนะครับผมแล้วก็เดินลงล่างแล้วก็ไปทางขวาเพื่อขึ้นเรือเหาะนะฮะเดินลงครับผมแล้วก็ไปทางด้านขวานะครับผมวิ่งขึ้นเรือเหาะไปเลย กระดึบกระดึบไปนะครับ อ่าคือจริงๆ เอ็น พี ซี มันก็ควรจะ warp ไปอินบอร์ดให้เลยเนาะทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม warp ไปโผล่ใต้มอลล็อกแบบนั้นนะครับคุยกับ Airship Staff นะครับขึ้น อ่าเสีย หนึ่งพันสองร้อย เซนนี่นะฮะอ่ามาถึงตรงนี้ปุ๊บก็นั่งเรือนะผมรอไปลงตอนนี้เราอยู่กันลาเชลนะครับ เดี๋ยวดู map แป๊บหนึ่งนะฮะ อินบรอดอินบรอดเราต้องการไปนี้นะครับผมต้องไปลงเรือที่จูโน่นะครับผมไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็นั่งเรือเหาะอีกด้านหนึ่งมาเส้นเนี่ยครับผมแล้วให้เอาเส้นอินบรอดจูโน่นะครับอ่าเมื่อมาถึงจูโน่นะครับผมให้อ่าเดินลงด้านล่างนะครับเพื่อสลับเรือเหาะนะฮะไปอีกเส้นหนึ่งไปเส้นทางขวานะครับ อ่าเดินลงไป อ่าแล้วก็คุยกับคนนี้ครับผม domestic นะฮะ เดินขึ้นไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็คุยกับคนนี้นะครับปึ๊บเดินเข้าไปด้านในนะผมจริงๆไม่ต้องคุยก็ได้แหละนะครับมันไม่ใช่คนเก็บตังค์นะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็รอลงที่อินบอร์ดได้เลยนี่ครับพอขึ้นเขียวๆว่าอินบอร์ดนี้ก็ไปยืนรอได้เลยนะครับเดี๋ยวมัน warp ลงไปให้นะฮะโอเคเมื่อมาถึงนะครับผมให้เดินลงนะฮะ เดินไปเดินลงไปนะครับ รู้สึกจะทางซ้ายนะทางซ้ายทางซ้ายนี่ทางเข้าตัวอาคารอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะเดินเข้ามานะครับ เดินลงมาเดินลงมานะครับกระดึบกระดึบมา ผ่านตมซะหน่อยนะครับผมออกมาสู่ terminal นะฮะชึบแล้วก็เดินออกไปด้านนอกครับโอเคพอมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เดินลงด้านล่างนะฮะ เดินปุ๊บนี่ฮะ ออกด้านซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินทะลุทะลุตรงนี้ไปเลยนะครับเดินลงมานะครับผมเดินลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็จะเจอกับตัวนี้ครับผม Travel Sentinel นะครับผม เลือกว่าข้าไม่ใช่คนร้ายในประกาศจับหรอกนะช่วยพาข้าไปเจอกับคนในใบประกาศจับหน่อยสินะฮะแล้วเขาก็จะพาเราเข้าไปข้างในด้านในด้านในนะฮะโอเคพอเข้ามาถึงนะครับผมคุยกับนี่ครับผมคิวเบอร์ตินอฟนะฮะ เรียกว่าตอนนี้ข้ากำลังถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนในประกาศจับนะครับผมเรียกว่าจับตัวคนร้ายในประกาศจับได้แล้วเหรอ จับได้แล้วนะผมรับผิดชอบด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ ให้ข้าไปเป็นนักล่าฆ่าหัวแทนงั้นหรืออ่าแล้วก็ตอบข้อสองนะครับผมนอกจากนี้ไม่มีวิธีอื่นแล้วนี่เรียบร้อยนะครับผมเขาจะพาเราวาร์ปเข้ามานะผมคุยกับอ่าคุยกับคอนิกนะครับผมปึ๊บปึ๊บ โอเคนี่มันอะไรกันนะครับผมแล้วก็เลือกข้อสองนะผมไม่พอใจแต่เลือกที่จะลงนามนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับให้คุยกับคอนิกนะครับผมเลือกว่าเข้าใจแล้วนะครับผมปึ๊บ เรามีเวลาในการสามนาทีนะครับผมเราจะได้รับการแปลงร่างเป็น sniper นะฮะโอเคเมื่อเดินลงมานะครับผมไปทางด้านขวานะฮะฟึบนี่นะฮะแล้วคุยกับตัว Fund Collector นะครับผมเรียกว่าเริ่มทำนะฮะปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะมี item กระจายออกมานะครับผมให้เราเก็บไอตัวไอ item สีดำๆตรงนี้นะครับผม Iron Workpiece นะฮะ เก็บเผื่อๆไว้หน่อยนะผมเพราะมันใช้ห้าอันนะผมแต่มันมีโอกาสที่มันไม่สำเร็จด้วยนะ ก็เก็บไปสักสิบอันสิบห้าอันก็ได้นะครับผมตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่าตอนนี้สิบอันแล้วเอาเผื่อแล้วกันนะครับผมโอเคเมื่อเก็บครบ ตามจำนวนแล้วนะครับผมก็ไปที่เข้าวาร์ปขวาเลยนะฮะแล้วก็ไปทางด้านขวานะผมคุยกับ automatic นะฮะ อ่าเรียกว่าเริ่มทำนะครับอ่ะเราจะได้ Tiny Frame นะผมเป็นปืนนะครับอันนี้มีโอกาสสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จด้วยนะก็อย่างที่บอกไปว่าเก็บเผื่อมาสักนิดนึงนะครับถ้าไม่สำเร็จก็คือเดินย้อนกลับไปเก็บนะฮะหลังจากนั้นนะผมก็กลับมาคุยกับคอนิกอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะได้ของแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้นะผมให้คุยกับอีแวนนะฮะ หน้าที่ของเราก็คือ ฆ่ามอนที่ชื่อว่า regular issue target นะครับผมมันจะไม่มันจะคือ hunter นะผมนี่ครับ นี่ฮะนี่ครับอันนี้คือ regular นะครับผมอ่ะดูครับผมปุ๊บ จำนวนสิบตัวนะผมก็ถ้าไม่ถ้าแบบเอ้ยหมดห้องนี้แล้วก็อ่าเปลี่ยนห้องนะครับผม นี่ก็ดูดีๆแล้วกันนะผมอ่าห้านะฮะ อ่าหกนะครับผมระวังด้วยนะฮะ แบดนะครับผมแบดนะฮะก็เดินเข้าไปเรื่อยๆครับผมเจอก็ยิงนะฮะ อ่าเรียบร้อยเจ็ดนะครับผม อ่าแปดนะครับผมเก้า อ่าอยู่ไหนอีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสิบนะครับผมครบแล้วนะฮะ อ่ะครบแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดินต่อไปให้มันให้มันครบนะฮะ ชึบเข้าโอ้โหเยอะมากนะครับ เนี่ยแหละมันก็กองกองอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผม จากนั้นก็กลับมาคุยอีแวนนะฮะแล้วก็คุยกับอีแวนตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมในที่สุดตรงนี้เราก็เป็น Rebellion แล้วนะครับผมแต่ว่าอ่าแอนิเมชันตัวละครแอนิเมชันมันยังค้างอยู่นะครับผมเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บอ่าในที่สุดเราก็เป็น Rebellion แล้วนะครับผม quest ไม่ยากเลยนะครับผมมันจะยากก็ตอนที่อ่าห้องเก็บของอ่ะนะครับผมที่เก็บแร่นะผมมันจะคนเยอะนิดนึงบางทีถ้าเราแบบเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคนนะผมก็ค่อยๆทยอยเก็บเอาละกันนะครับผมแล้วก็เมื่อเปลี่ยนอาชีพเสร็จนะครับผมเราจะได้ตัว Freedom Flame นะครับผมเป็นชื่อปืนที่เท่มากนะผมเป็นเปลวเพลิงแห่งเสรีภาพนะฮะความสามารถของมันก็คือมีสองสล็อตครับผมแล้วก็เป็นปืนสั้นนะครับ Attack หนึ่งร้อยนะฮะใส่ได้ตั้งแต่เลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมเป็นอาวุธเลเวลสามนะครับผมก็แบบเอ้ยค่อนข้างโอเคแหละสำหรับใครที่แบบเคยใช้ปืนอีเดนมาก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครมีพวก Wasteland Outlaw อยู่แล้วเนี่ยรู้สึก Wasteland Outlaw จะเบากว่านะเพราะเมื่อกี้ Attack ร้อยใช่ไหมอันนี้ Attack หกสิบแปดนะผมแต่อันนี้คือมันบวกแล้วไงนะครับแต่ถ้าเอาไอ้ตัว Freedom Flame ไปบวกก็ไม่ว่ากันแต่ Freedom Flame มันเป็นผูกติด ไอ ดี นะครับผมตีบวกไปก็ขายไม่ได้นะผมดังนั้น Wasteland Outlaw ก็ดีกว่านะผมอ่านอกจากนี้นะครับผมถ้าใครแบบเอ้ยไม่มีปืนจะใช้นะครับผมไม่ได้ลงทะเบียนกิจกรรม Rebellion มาก่อนเนี่ย ก็ให้ไปที่เมืองพอนเตล่านะฮะอ่ะจากกลางน้ำพุพอนเตล่านะครับผมเดินมาทางซ้ายมือนิดนึงนะฮะก็จะเจอกับตู้ขายปืนของ Rebellion นะครับผมจะมีสองอันนะครับผมก็คือตู้ขายอาวุธกับตู้ขายกระสุนนะฮะ อ่านี่ครับผมนี่ฮะ ก็จะมีนี่อันนี้เป็นปืนคู่นะครับผมอันนี้เป็นปืนสั้นนะครับผมพลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมใส่ได้เลเวลเก้าสิบเก้า Rebellion นะครับผมอ่ะนี่ก็ใช้ได้นะครับผมหรือว่าอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับคือตอนซื้อดูดีๆนะครับผมบางอันเนี่ยใส่ได้เก้าสิบเก้าบางอันเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบอย่างอันเนี้ยนะผมหนึ่งร้อยห้านะครับผม นี่ปืนอะไรเนี่ยปืนกลไรเฟิลนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเออคือเช็คดูสักนิดนึงนะฮะว่าแบบเฮ้ยเราซื้อมาถูกเลเวลใช่ไหมนะครับผมไม่งั้นเนี่ย ซื้อฟรีนะผมแล้วก็ราคาปืนค่อนข้างสูงนะผมก็หนึ่งล้าน ถึงสองล้านแปดนะผมแต่เอาพ่อเอาพ่อค้าเอาแม่ค้ามา ดี ซี ได้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น กระสุนนะครับก็มีทั้งแต่กระสุนธรรมดานะครับผมกระสุนธาตุนะฮะ นี่ครับผม Lightning Bullet นะครับผมเม็ดละสิบนะฮะ ซีดซีดกันเลยนะครับผมแล้วก็พวกกับดัก missile ต่างๆนะครับผมก็ใครที่เป็น gunslinger เก้าสิบเก้า ก็ลองไปเปลี่ยนอาชีพดูครับค่อนข้างง่ายนะผมถ้ามาตอนคนไม่เยอะนะครับผมมันจะยากก็ตอนคนเยอะนั่นแหละนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ